อ๋อ หืม พี่ตี จะไล่ฉันออกจากบ้านจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่ไง หัดออกไปทำงานทำการซะบ้างไม่ใช่อยู่เฉยๆแบบนี้
ไม่ทำงานไม่ทำการอะไร ฉันก็ช่วยพี่ทำงานอยู่นี่
ไม่รู้ล่ะ แกต้องหาเงินมาให้ได้ล้านหนึ่งไม่งั้นฉันไม่ให้แกเข้าบ้าน
พี่บ้าไปแล้วปะเนี่ย จะให้ฉันหาเงินจากไหนมาตั้งล้านนึงอะ
แกจะบ่นอะไรเยอะแยะ เงินที่แกใช้ไปแต่ละวันเนี่ยมันเยอะกว่าล้านหนึ่งที่ฉันได้แกหาอีก
อืมงั้นอย่างน้อยก็ให้เงินติดตัวฉันบ้าง ตัวเปล่าแบบเนี้ย จะให้ฉันใช้อะไรอะ
ก็ของของเธอไปขายสิ เยอะแยะแบบนี้เอาไปขายถ้าอยากรอดอะนะ
เอ้า เดี๋ยวสิพี่ตี หืม คอยดูนะไอพี่บ้า ฉันจะหาเงินล้านหนึ่งกลับมาฟาดพี่ให้ได้ โอ้ย หิวจังเลยอ่ะ เดินมาสักพักแล้ว ยังหาร้านขายของไม่ได้สักทีเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยอื้อหือ
หืม
โอ้ย อ๋อ โอ้ยโชคดีนะเนี่ยโดดออกมาทัน โอ้ เอ้ย นี่คุณ คุณเดินยังไงครับเนี่ยไม่มองทางเลยหรือไง
นายนั่นแหละ เลี้ยวมายังไงไม่ดูคนเลยหรือไงฮะ
เอ้า เฮ้ย ตายละ โอ้ย เละหมดเลย สงสัยกล่องนี้ต้องใช้เงินตัวเองแล้วมั้ง ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ เอ่อ พอดีผมรถล้มอะครับแล้วข้าวพี่มันเละหมดเลยอะ ยังไง รบกวนพี่ ยกเลิกออเดอร์แล้วก็กดสั่งใหม่ได้ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับขอโทษจริงๆครับพี่ โอ้ยชีวิต ดาวก็โดนหัก ตังค์ก็เสีย ผมต้องทิ้งแล้วฮะ เละ
เฮ้ย นี่นาย เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อะไรคุณ
นายจะเอาอะไรไปไหนอะ
เอาอะไรไปไหนอะไรอะ
ก็ ที่นายถืออยู่ในมือนายไง
ข้าวเนี่ยเหรอ ก็เอาไปทิ้งอะดิคุณกล่องมันบูบี้หมดแล้วแถมมันยังตกพื้นด้วย งั้นก็ต้องเอาไปทิ้งแหละ
เอ๊ะเดี๋ยวสิ ถ้านายจะเอาไปทิ้งเนี่ย ฉันขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันหิวอ่ะ
ฮะ โอ้ นี่คุณ คุณทำผมรถล้มแล้วยังจะมาขอข้าวกินอีกเหรอเนี่ย ไม่ได้หรอกคุณ มันตกพื้นแล้ว อีกอย่างนะคุณก็แต่งตัวดูดี ข้าวของก็เยอะ ทำไมคุณไม่ไปหาร้านนั่งกินอ่ะ
ถ้าฉันไปได้ก็ดีสินาย ไม่มาขอกินแบบนี้หรอก งั้นฉันไปแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิคุณ นี่ คุณจะบอกผมได้หรือยัง ว่าทำไมคุณถึงมาขอข้าวผมกินอ่ะ
ฉันโดนไล่ออกจากบ้านนะสิ ว่าจะเอาของพวกเนี้ยไปขายเอาเงิน ถ้าฉันมีเงินล้านอ่ะฉันถึงจะกลับบ้านได้อ่ะ
หรอ งั้น ผมขอดูหน่อยได้ไหมอะ เอาไปขาย เอาอะไรไปขาย โห คุณ นี่ มันกระเป๋าแพงๆทั้งนั้นเลยนี่ เฮ้ย โห คุณ นี่ ของพวกนี้นี่มันของแพงๆทั้งนั้นเลยนี่
อืม เป็นของที่ฉันสะสมไว้น่ะ
โหคุณเอาไปขายนี่น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะเนี่ย
หรอ งั้น
ถ้าฉันไปขายเนี่ย นายคิดว่าจะได้เงินถึงล้านไหม ถ้าฉันได้เงินถึงล้านอ่ะฉันจะกลับบ้านได้
โหคุณ ล้านหนึ่งนี่ผมว่ามันไม่น่าถึงนะ แต่อย่างน้อยๆมันก็ได้เยอะอยู่อะ ของของคุณคุณก็น่าจะรู้ดิว่ามันประมาณเท่าไหร่
งั้นอย่างน้อยนายช่วยหาร้านขายให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันต้องการใช้เงินนะสิ
อืม กระเป๋าแบรนด์เนม อ่ะ นึกออกแล้วมันก็พอมีที่ขายอยู่นะ แต่ว่าถ้าให้ผมพาไปเนี่ย คุณต้องให้ค่าจ้างผม
ได้สิ
มาคุณ
เออทางเราไม่ได้สั่งของนะครับ
อ๋อเปล่าครับไม่ได้มาส่งของครับพอดีว่า พาผู้หญิงคนนี้เขามาขายของนะครับ
ทางเรารับแต่ของมีราคานะครับ ถ้าเป็นของทั่วๆไปเนี่ยทางเราไม่รับนะครับอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวนะคุณ ฉันเองก็ไม่ได้แต่งตัวแย่อะไรนี่คะ
ถ้ายังต้องให้ไรเดอร์พามาแบบนี้คุณเองก็คงไม่ได้มีของมีค่าอะไรหรอกครับ เชิญออกไปดีกว่าครับ
เดี๋ยวนะ คุณจะตัดสินจากอะไรบ้าๆอย่างนี้หรอ อย่างน้อยก็ดูก่อนก็ได้มั้งคุณ
เสียงดังอะไรกันคะ
ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิครับ เขามาขายของกับทางเราแต่ผมประเมินแล้วว่าเขาไม่น่ามีของมีค่าอะไรผมก็เลยเชิญเขาออกไปนะครับแต่เขาก็ไม่ยอมเขาโวยวายใส่
ก็พนักงานของคุณ ตุ๊กตา
เยเดน่า นี่ แกเอาของมาขายเหรอ
ใช่นะสิ แกทำงานอยู่นี่เหรอ
จะว่าทำก็ทำแหละ คือฉันเป็นเจ้าของร้านนี้อ่ะ แล้วนี่ทำไมอยู่ๆแกถึงเอาของมาขายอ่ะ
ก็พี่ชายบ้าของฉันน่ะสิ ไล่ฉันออกจากบ้าน แถมยังต้องให้หาเงินหนึ่งล้านบาทมาด้วยนะ ไม่งั้นไม่ให้ฉันเข้าบ้าน ฉันก็มีของติดตัวมาแค่เนี้ย ถ้าไม่เอามาขายก็ไม่มีเงินเลยสักบาทอะ
คุณพี เดี๋ยวลองเอาของพวกนี้ไปตรวจสอบดูนะ แล้วลองคิดดูว่ามันได้เท่าไหร่
ครับ
คุณ
ส่วนแกมาคุยกับฉัน
อ้าว แล้วฉันล่ะ มีออเดอร์อีก
แกนั่งก่อน
อะไรของแกเนี่ย ทำไมรีบร้อนขนาดนี้
ฉันมีเรื่องจะเล่าให้แกฟังนะสิ นี่มันบ้านเยเดน่านี่ปัด แล้วแกมาที่นี่ทำไมอ่ะ มันไปต่างประเทศนะแกไม่รู้หรอ
ก็ฉันรู้นะสิ ฉันก็เลยมาที่นี่ ฉันจะทำให้ชีวิตยี่เดน่าเนี่ยมันตกต่ำที่สุด คนบ้าไม่รู้ ขี้อวดรวยตลอดเวลา ฉันละเกลียดขี้หน้ามันที่สุดเลย
นี่ แกคิดกับเพื่อนแกอย่างนี้เหรอปัด
ตุ๊กตา นี่แกมองคนแบบนั้นเป็นเพื่อนอยู่เหรอ แกลองคิดดูดีๆนะ มันชอบพูดให้แกรู้สึกตกต่ำไม่ใช่เหรอ อวดนู่นอวดนี่ให้แกดูอะ
ไม่นะปัด เป็นเพราะไดน่าต่างหาก ฉันถึงได้มีความรู้จะเปิดร้านแบรนด์เนมมือสองอะ
แกนี่มัน ช่างเหอะ ถ้าแกไม่อยากร่วมมือกับฉัน ก็อย่ามายุ่งแล้วกัน
อ่ะน้องลูกปัดนัดพี่มาคุยวันนี้มีอะไรสำคัญหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนค่ะพี่ตี ไว้เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่านะคะ
นี่น้องลูกปัดทำอะไรครับเนี่ย
ก็ฉันชอบพี่ตีไงคะ ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง smart แถมอีกไม่นานก็จะขึ้นเป็นประธานบริษัทแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อ่ะแหมน้องลูกปัดคือตอนนี้พี่ก็เป็นแค่รักษาการแทนไดอาน่าเขาอะมันยังไม่แน่หรอกนะว่าพี่จะได้ขึ้นเป็นประธานหรือเปล่า
แหมพี่ตี ฉันว่านะพี่ตีเนี่ยเหมาะกับการประธานบริษัทที่สุดแล้วค่ะ พี่ตีลองคิดดูนะคะยายไดน่าเนี่ยบริหารก็ไม่เป็น งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ พอยไดน่ากลับมาจากต่างประเทศ พี่ก็ไล่มันออกจากบ้าน พี่ก็หาเงื่อนไขที่มันทำไม่ได้ แล้วพอยายไดน่าไม่อยู่เนี่ย พี่ก็ได้เอาข้ออ้างตรงนี้ขึ้นเป็นประธานบริษัทแทนมันไงคะ ไงคะพี่ตี ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย พี่ก็เสียตำแหน่งประธานบริษัทไปฟรีๆเลยนะ พี่คิดดูดีๆแล้วกัน
นี่มันอะไรกันเนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบที่ฉันเล่าแหละแก แล้วอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเปิดตัวประธานคนใหม่ของบริษัท ที แอล แล้วด้วย
หืมยายลูกปัดกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอแก ตุ๊กตา แกช่วยฉันหน่อยสิ
แต่งตัวไม่ดีหน่อยสิคะพี่ตี วันนี้พี่ได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทเต็มตัวนะคะ
ขอบใจมากเลยนะลูกปัด
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
งั้นพี่ขอตัวก่อนนะลูกปัด
ค่ะ
ไหนน่ะ นี่นี่นี่แกมาทำอะไรเนี่ย ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าแกหาเงินล้านมาไม่ได้แกอย่าเข้าบ้านหลังนี้อีก
นี่ไงเงินล้านหนึ่งตามที่พี่บอก ทีนี้ฉันกลับมาอยู่บ้านได้หรือยัง
คือ คือ
ตกใจละสิ ที่แผนของพี่กับอีเพื่อนงูพิษฉันอะ ถูกทำลายอะ
แล้ว แผนแผนอะไรมันมันไม่มีแผนอะไรอะไรนะนี่เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย
แถเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็แผนที่พี่จะขัดฉันเพื่อขึ้นรับตำแหน่งเองไง
เดี๋ยวก่อนสิไดน่าฉันว่าแกเข้าใจผิดอยู่นะ โอ๊ย
ลูกปัด นี่ฉันคิดว่าเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดนะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะคิดแบบนี้กับฉัน
ไดน่าฉันอธิบายได้นะ นี่มันเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะ
หรอ งั้นที่ตุ๊กตาช่วยก็คงเข้าใจผิดเหมือนกันละมั้ง
ขอโทษนะปัด แต่ฉันไม่ชอบจริงๆที่แกใช้วิธีสกปรกขนาดนี้
ตุ๊กตา นี่ แกหักหลังฉันเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้หักหลังแก แต่ฉันยังไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าฉันจะเข้าร่วมแผนการบ้าๆของแก
ยายตุ๊กตา
เป็นไงล่ะพี่ตี มีอะไรจะอธิบายอีกไหม
พี่ตี เรื่องมาขนาดนี้แล้วอะพี่ใช้กำลังกันดีกว่า มัดตัวมันเอาไว้ เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นเป็นประธานบริษัทแล้ว มันคงแก้ไขไม่ได้หรอก
นั่นสินะ พี่ขอโทษนะเลยนะ
นาย
นี่แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาในนี้ได้ไง
เออใครวะ
อ๋อ พอดีว่า ผู้หญิงคนนี้เขาติดเงินผมอยู่นะครับผมก็เลยตามเขามา แล้วพอผมเข้ามาผมก็เผอิญเห็นว่าเหมือนคุณกำลังจะทำลายเขา ผมก็เลยเข้ามายุ่ง
อย่ามายุ่งเลยดีกว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องของแกไฮไรเดอร์
อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะทำลายผู้หญิงคนนี้แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของผมนะครับเพราะว่าเขา คือลูกหนี้ของผม
งั้นฉันจัดการแกก่อนก็ได้
ผมน่ะสู้มาตั้งแต่เด็ก คุณสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
เป็นไงล่ะทีนี้ลูกปัด แผนแกล่มแบบไม่เป็นท่าเลยสินะ
ไอ้พวกเฮงซวย ไดนาแกจำไว้เลยนะ ว่าฉันต้องได้ดีกว่าแกทุกอย่าง ฉันต้องอยู่เหนือแกทุกอย่าง
โอ้ นี่เพื่อนคุณนี่เขาโตมาจากไหนครับเนี่ย ตอนเด็กๆเขาอยู่ในจอโทรทัศน์หรือเปล่าอะ
นั่นสิคะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ คุณสรุปว่า ค่าจ้างวันนั้นผมอะ
เดี๋ยวฉันเอาให้ เดี๋ยวฉันให้มากกว่าที่นายต้องการอีก ถือซะว่า ขอบคุณเรื่องในวันนี้นะ
<coughs> แหม ในหน้า แกนี่ให้พี่ไรเดอร์เขาเยอะเลยจริงๆนะ คิดอะไรกับเขาหรือเปล่าจ๊ะ เขาสู้เก่งนะนั่น
เพอเจอละตุ๊กตา เอาเถอะเอาเถอะ ตอนนี้เราไปรับตำแหน่งกันก่อน เดี๋ยวจะถึงเวลาละ ส่วนนาย ก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละ ไป
ครับ
ทีมงาน ทะเล้น ฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ